สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำ สูตร เด่นบนนะครับสองตัวนะครับ สองตัว มาหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยนะครับ บางงวดก็มาถึงสองตัวเลยนะครับก็กอดคอกันมาก็มีนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับสถิติทั้งหมดนะครับ สองปีมาแล้วนะครับ ยี่สิบสองงวด อีกสองงวดก็เต็มสองปีแล้วนะครับอีกสองงวด นะครับ สองงวดนี่นะครับ ก็ผิดอยู่งวดหนึ่งนะครับ เอ่อสองปีสองปีผิดอยู่ครั้งเดียวนะครับสูตรนี้นะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอามาดูสูตรนี้ ถ้าใครติดตามลุงเนียง ก็จะเห็นอยู่เรื่อยนะครับสำหรับสูตรนี้ สองปีแล้วนะครับ ผิด แค่ งวดเดียวนะครับเอามาดู วิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณ ใช้หลักหมื่นสองครั้ง บวกหลักพันสองครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้บวกสองนะครับ ทีนี้ลุงเนียงจะไม่บวกให้ดูนะครับก็บอกเฉพาะวิธีคำนวณเท่านั้นนะครับเพราะว่า มันเยอะนะครับ ยี่สิบกว่างวดนะครับสองปี นะครับ สองปีเพราะฉะนั้นถ้าทำให้ดูทุกงวดก็ จะกินเวลาไปนานเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นลุงเนียงก็จะเอาเฉพาะ ผลการคำนวณแล้ว มัน เข้าตัวไหนแค่นั้นแหละนะครับเฉพาะสูตรนี้เป็นสูตรบนเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับเป็นสูตรบนเท่านั้น อ่ะมาดู งวดแรกกันนะครับ คำนวณได้เจ็ดกับเก้านะครับ สามตัวบนออก แปด หก เจ็ดนะครับก็เข้าที่เลขเจ็ด งวดต่อมาได้ ศูนย์ สอง ออก หก ศูนย์ หกนะครับก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ งวดต่อมา ได้ สี่ หก ออก หก หก สองนะครับก็เข้าที่เลขหกนะครับทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับ งวดต่อมาได้ สี่ หก นะครับ สี่ หก ออก หก หก ห้านะครับก็ เข้าที่เลขหกอีกนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบอีกนะครับ งวดต่อมา ได้ สอง สี่นะครับออก เก้า หก สองนะครับก็ เข้าที่เลขสองนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้สอง สี่ นะครับ ต่อมาออก ศูนย์ สี่ สี่นะครับสามตัวบนนะครับ ก็เข้าที่ เลขสี่นะครับทั้งหลัก หน่วยแล้วก็หลักสิบนะครับ งวดต่อมาได้ศูนย์ สองนะครับ สามตัวบนออก สอง สอง หนึ่งนะครับ ก็สองก็เข้า ที่เลขสองก็คือทั้งหลักร้อยและก็หลักสิบนะครับ งวดต่อมา ได้ สอง สี่ ออก แปด สี่ สามนะครับก็เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดต่อมาได้ หนึ่ง สาม ออก แปด หก สามนะครับก็เข้าที่เลขสาม งวดต่อมาได้ แปด ศูนย์ ออก สอง ศูนย์ เก้านะครับก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ งวดต่อมาได้ ห้า เจ็ด ออก เจ็ด เจ็ด เก้านะครับก็ เข้าที่เลขเจ็ดนะครับทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับ อ่ะทีนี้มาต่อหน้ากระดาษอีกหน้าหนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้ศูนย์สองออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ ก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะครับ งวดต่อมาได้เจ็ดเก้านะครับ ออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็เข้าที่เลขเจ็ดทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้เก้าหนึ่ง ออก แปดเก้าสี่นะครับก็เข้าที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมานะครับ ได้หกแปด ออก ห้าหกสามนะครับเข้าที่เลขหกนะครับ งวดต่อมา ได้ห้าเจ็ด ออก หกแปดเจ็ด เข้าที่เลขเจ็ดครับ งวดต่อมา ได้ ห้าเจ็ด ออกสองสองเจ็ดนะครับก็เข้าที่เลขเจ็ด งวดต่อมาได้แปดศูนย์ออกสามแปดแปดนะครับก็เข้าที่เลขแปดทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้ เจ็ดเก้านะครับออกสามศูนย์เก้าก็เข้าที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมา ได้เจ็ดเก้าออก สาม ห้าสองนะครับงวดนี้หลุดนะครับ งวดนี้งวดเดียวเท่านั้นนะครับที่หลุดนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาเดินต่อนะครับ งวดต่อมาได้ หนึ่งกับสามนะครับ ออกอะไรครับสามตัวบนออก สาม เก้า สองนะครับ ก็เกือบจะหลุดนะครับงวดนี้แต่ก็ไม่หลุดนะครับ ก็ เข้าที่เลขสามนะครับที่หลักร้อยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูงวดนี้กัน เรามาคำนวณดูกันว่างวดนี้จะได้เลขอะไรนะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือน กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ เอามาบวกดูมาคำนวณดูกันเลยนะครับ ศูนย์ สองได้ศูนย์ เจ็ด สอง สิบสี่ได้สี่ ศูนย์เราไม่ต้องบวกข้ามไปเลยนะครับ สี่บวกสองเป็น หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่ง บวกสองก็ได้สามนะครับสูตรนี้บวกสองนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้ให้บวกสองนะครับนี่สังเกตดูนะครับ บวกสองนะครับต้องบวกสองทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ งวดนี้ สองตัวบนที่ได้ก็คือหนึ่งกับสาม ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้เดินยาว มีความแม่นยำนะครับสองปีแล้วนะครับ หลุด ผิดแค่งวดเดียวเท่านั้นนะครับ ผิดแค่งวดเดียวงวดนี้ โอกาสมา ก็ยังมีอีกเช่นเดิมนะครับ ก็เอาละครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับงวดนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ก็แคปเอาไว้นะครับแล้วก็ลองไปทำดูนะครับว่าที่ผ่านมาลุงเนียงทำถูก หรือไม่นะครับจะได้รู้ว่า ลุงเนียงไม่ได้ นั้นตามสถิติมันมาอย่างนี้จริงๆนะครับ